ต่อไปความฮาจะเกิดขึ้นนะฮะ เมื่อพี่จอนนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาป่าเบียงนะฮะ เมื่อพี่จอนนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ยืนเผา
คุมเหตุการณ์นี้นะครับ ตอนนี้เราไม่เห็นอะไรเลยครับ เห็นแต่ไฟอย่างเดียวนะครับ
บ่เห็นหยังเลย
ไฟมืดเบิด
บ่ท่านตอนบ่ท่านตอนมันตีลังกาเตะกันมา
เพราะว่า เพราะว่าอัน เพราะว่าอัน
ไม่ยัง
เพราะว่า
มันเหลียวเห็นตอนนั้นเดี๋ยวเก้าอี้
นึกกล้องวะ
เอาตอนนี้ก็เรียนเชิญทางเจ้าหน้าที่
ใส่บางคนบ่รู้เรื่อง
เพราะว่ากล้องกล้องกล้องสารจักรพันธ์ครับ
ครับผม
เซ็นเซอร์ความรุนแรงนะครับ
ดูแลสถานการณ์
พี่น้องครับ
เดี๋ยวแต่ความฮา
เห็นแต่ไฟครับ
เส้นเสือคือแห้งแต่ว่า
เห็นแต่ไฟครับพี่น้องครับเห็นยังเลยครับ
ถ้าพร้อมครับกระแจงทีมงานทำการแสดงต่อเด้
ไปเข้าไปอู้อังเอาเถอะ
อ
โอ้ยบ่เห็นซ้ำมันกำลังตีกัน
ปะ อู้อังเอาให้โอ้ย ตีกันให้ยังดอก
มันกำลังตีกันเลยอีตอนนี้มันบ่เห็นซ้ำมัน
ย่างเขาได้ว่าน้องเฮาวันนี้ โอ้ไอจอนนี่มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จอนนี่มาแล้ว
เอาไม่เอาไม่เอาไม่ให้เนี่ยเอาไม่
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
เอาไม่ดู
ฮะ
บักได
เขาสีเข่าป่ะนี่
ซี่หนาดิ
เขาสีเข่าไปป่ะนี่
บักได
รอดรอดจูอังเอาต่อ
กูออกทางนี้กันเลย
ซี่หนามันดิ บักไดสั่งปัญหาทั้งสองเอ่อสองฝั่งเลย ซี่หนามัน
มันอยู่ในโบสถ์มันอยู่ในโบสถ์
กูตีเอง มวนอยากมวนต่อบ่พี่น้อง อยากมวนยับมายับมาพวกอยากมีปัญหาถอยไป อ่าเดี๋ยวกูเอากองกำลังบริษัทไฟไปตีแมนเองอ่าอยากมวนยับมาอ่า ขอบคุณทางตำรวจสภ.พิบูลมังสาหารและเจ้าหน้าที่นะครับเนาะอ่าผู้อยากมวนหลายกว่ากับพวกจากปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วมวนต่อ
พี่น้อง ไปเฮ้าเข้าไปซาอูอังเอา เข้าไป
เอายังได้ยัง
สวัสดีครับ เข้ามา
เออ มาแล้วกันเซ็นเซอร์
อ่ะ เอา
ยืมเด้อหกสิบบาท
เอา ยี่สิบบาทมาอันไงแท้ บาทเอาอีกอันหนึ่ง <laughs> เคฟเคฟโตเกียว เอาอีกอันหนึ่ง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  เออเป็นเป็นจักอัน สามสี่อันโอเค เอาขายยัง น้องยังเกาะ น้องต้นกล้าโอเคขอบคุณน้องต้นกล้านะครับที่จะไปซื้อเค้กให้พี่ๆมากินนะ สี่อันนะครับ แต่ขายยางพอ <laughs> แม่นหยังเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้โห
หนูไปหลบหลังแม่โดม <laughs> หนูไปหลบอยู่หลังแม่โดม
อ๋อ โอ้ไม่โดนบังบังได้เนาะ ไม่โดนบังได้อยู่เนาะ
บูลลี่เหรอ
ตัวใหญ่กว่าแกอีก โอ้โหทำไมได้ชุดใหม่มาใส่อ่ะ ชุดใหม่จากใครอ่ะ
พี่ออมแอม
อ๋อ ได้ต่อใช่ไหม พี่เขาเอาให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ้ยเลิศมากดีมากเลย จะเกิดประพานมาใช่ไหม
โอ้ยไม่ใส่แหม
สวยสวยสวย
ดูนี่
สวยสวย
นี่
จะไม่ได้สุดต่อจะไม่ได้สุดงาม
ดูนี่ชุดชุดเขียวคนก็เขียว
ไม่เขียวนะลงผิวแล้วมันสวยนะ
อ๋อ
เออไม่เขียวนะ ขึ้นไฟแล้วขาวมากเลยนะ
เมื่อกี้ตกใจ <laughs> เห็นถังไม้ควงใส่หัว เห็นมากเลย
ใช่ไหม เขามาดึกถังอะไรไม่รู้เขามาดึกว่าซะ <laughs> เขามาโยนถังอะไรก็ไม่รู้
เย้ ถังใส่เบียร์หรือเปล่า
<laughs> ไม่ไม่เป็นถังอ่าคล้ายๆโปรตีนอ่ะ ถังโปรตีนเล่นเวทอ่ะถังใหญ่ๆอ่ะ
<laughs>
แต่ว่าน่าจะใส่อะไรเข้ามา น่าจะใส่ เบียร์เข้ามา
โดนใส่หัวด้วย
น่าจะใส่น้ำแข็งแล้วก็เทเบียร์ใส่เยอะๆแล้วก็เอาเข้ามา
แหม โดนหัวไป
เมื่อกี้ก็ ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็หยอกกันนิดนึง ก็พี่พี่จอนนี่กองปราบก็มาปราบไปแล้วเรียบร้อย
หยอก ก็คือขับรถมอเตอร์ไซค์มาปาดแล้ว
ใช่ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลยนะครับ
โอ้ย
ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลย
เมื่อกี้น่ะตกใจมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมนึกว่าแม่อยู่หน้าเวทีก็เลยแบบเอ้าแม่วิ่งหนีไปไหนแล้วว่า
แบบรถ เอาเหรอ บอบอเห็นใจผู้เฒ่าเลยผู้เฒ่านั่งกันผู้เฒ่าอยู่อยู่มองกลางๆแม่
ตอนตอนหนูออกไป
กะแลนเขามาแม่
ไม่ปกติคือแบบแม่แกจะนั่งอยู่หน้าเวทีไงก็กลัวแบบโดนหรือเปล่าอะไรเงี้ยวิ่งหนีไปไหนแล้วทีนี้อ๋อแม่ไม่ได้อยู่ข้างนอกแม่อยู่ข้างใน
ใช่ไหม สวยขึ้นนะ สวยขึ้นนะ เก็บผมเนียนขึ้น เก็บผมเนียนขึ้นเออ สมควรด่าอยู่ดอกด่าแล้วดีขึ้นเนาะ เออด่าแล้วดีขึ้นก็ก็ชมแล้วไงชมแล้วไงเนี่ย ชมแล้ว เออ น้องปายต้องขับเคลื่อนด้วยการด่านะครับ ด่าแล้วดีขึ้นนะ
อันนี้อมาต
ไม่เป็นกระโดงเกียงเดงกลางดัง
อะไรอ่ะ อันนี้อ่ะโอ๊ยแล้วจะเดินไปไหนหมุนอยู่นั่นแหละ
ไฟมันอยู่นี่ไง
โอ้ย
<laughs> มันถ่ายมืดๆไม่ได้ มันไม่เห็น ฮะ ทุกคนก็ถ่ายมืดไม่ได้ไม่เห็น เออ
อะไรยิ้ม
ไม่ได้บูลลี่อะไรสวยขึ้น มงกุฎได้จากใคร
ซื้อสิ
อ๋อมงกุฎซื้อเอานะครับ
จะพังแล้วเนี่ย
สวยอยู่สวยได้อยู่ของพี่พังหมดแล้วเนี่ย
ซ่อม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 เอา นี่พังแล้วเหรอ
หลุดหมดแล้วเนี่ยแค่ว่างหมดแล้วเนี่ย เครื่องเพชรแค่ว่างหมดแล้วเนี่ย จริง
อ่ะดูปิดหนู ไหมล่ะเหลืออยู่เส้นเดียวแล้วก็อีกครึ่งเส้นอะ
เปลี่ยนพี่ซ่อมแล้วซ่อมอีกห้าปีแล้วมั้ง <laughs>
พอกันเลย
อ่าอันนี้ พี่นิตยานะครับ อันนี้ใหม่ล่าสุดนะครับ ประมาณ จะปีแล้วนะครับ อันนี้ อ่าห้าปีแล้วมั้งซ่อมแล้วซ่อมอีก จนเหลือแค่นี้เมื่อก่อนมันยาวกว่านี้ เมื่อก่อนมันยาวกว่านี้ตอนนี้เอาออกมาแล้วก็เลยเหลือแค่นี้นะฮะ ขอบคุณคร
อันันี้มาโรคจิตไล่สดเหรอ
บ โรคติดเหมือนกัน
โรคไล่สดเหรอ
ไม่เก็บ
เอามาโรคจิตเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ เขาหยอกกันเป็นยังไงบ้างวิ่ง
หลบแรงวิ่งไป หลบหลังแม่โดม
เดี๋ยวต้องไปเอาหมาน้อยแล้วหมาน้อยจะหมาน้อยจะกำเนิดแล้ว อ่า
อยากฟังพี่เอกหัวเราะ
วันนี้ปทุมมาก็นางเอกออมแอมเหมือนเดิมนะครับเพราะเมื่อวานน้องแอมไม่สบาย
อยากเดี๋ยวอยากฟังพี่หัวเราะกับพี่เอกอ่ะ
นางเอกปันปันแทนนะครับเออพี่นี่แหละหัวเราะ
ฮีฮีน่ะ หัวเราะสิ
ไม่ไม่ไม่ หัวเราะแบบเอ่อคนจีนหัวเราะแบบเจ๊กเจ๊ก
<laughs> พี่เลิศ
เอาละ เดี๋ยวไปเตรียมหมาน้อยก่อนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>
มันได้จบเข็มดูบอก
เราจะหัวเราะแบบเจ๊กนะฮะ <laughs> ฉากต่อไปเจอเลยนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปเอาหมาน้อยกับพี่น้องครับเพราะว่าหมาน้อยกำลังจะกำเนิดแล้วนะครับพี่น้องครับ กำเนิดปุ๊บแล้วก็ตายเลยนะครับพี่น้อง ออกฉากเดียว โอเคเจอกันฉากหน้าครับโอ้ฉากนี้แหละ จ้า ไป คลิปนี้ก็เอาไว้สนิทสักก่อนครับพี่น้องครับเล่าไปครับเอ้ยแก้มแล้วก็น้องเบียร์สกาวเดือนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับเออเธอเดียวกี่คาดว่าโดน ไปพี่น้องอุกอังเอาให้ปะ